เบิ่งเห็ดผึ้งแดงหมู่นี่ครับ อย่างงามเลยครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องลูกจ้างอิสระครับ มื้อนี้กลับมาพบพ้อกัน อยู่โคกเขาบังเหยขึ้นท่าบ้านซับมงคล ตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิครับ โอ้ เห็ดก่อดอกแรกเฮาสำหรับเช้านี้ครับ มื้อนี้เฮามากะตรงกับเช้าวันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 2568 ครับ เห็ดผึ้งนกยูงครับ ดอกงามๆ อยู่ ดอกน้อยๆ เห็ดผึ้งแดงทหาร ครับ ดอกน้อยบ่เอา ผึ้งไข่ครับ ครับ ดอกน้อย เขาจะเอาแค่ดอกนี้เนาะ ดอกนี้เขาจะจ่งไว้ อ้าว หัวขาดซ้ำ เห็ดผึ้งขาลายครับ เห็ดผึ้งไตไก่ครับ โอ้ โอ้ ดอกบักใหญ่เลยครับ เปื่อยแล้วครับ เอาบ่ได้ อันนี้เอาบ่ได้ เห็ดตะไคร้ครับ เห็ดผึ้งขาลายครับ ตอนนี้ก็แจ้งแล้วล่ะครับเนี่ย เฮาก็อยู่ในดงอยู่เนาะครับเนาะ อรุณสวัสดิ์ครับผม กลับมาพบพ้อกันยามมื้อเช้าครับ มื้อนี้เฮาก็พาพี่น้องขึ้นมาเลาะโคกเขาบังเหย ขึ้นท่าบ้านทรัพย์มงคล ตำบลโป่งนก อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมิครับ มื้อนี้เฮามาก็ตรงกับเช้าวันที่ 2 กันยายน พ.ศ. 2568 เป็นเดือนใหม่แล้วเนาะครับเนาะ มาเบิ่งผลงานรอบเช้าของเฮาเลยครับ นี่ ผลงานรอบเช้าของเฮามื้อนี้ก็เป็นเนี่ยครับ เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่ เห็ดก่อแดงใหญ่ แล้วก็เป็นเห็ดผึ้งแดง เห็ดผึ้งนกยูง เป็นเห็ดผึ้งไตไก่ครับ นี่แหละ แล้วก็ส่วนเห็ดผึ้งอื่นๆ ก็ยังบ่เห็นครับ เห็ดผึ้งไข่ได้มานิดๆหน่อยๆ เห็ดตะไคร้นิดๆหน่อยๆครับ จังใดก็ลุ้นไปนำกันครับมื้อนี้ ว่าเฮาสิมีความหมานมาฝากพี่น้องหลายส่ำใดเนาะครับเนาะ หลังจากที่ฝนตกลงมาแล้วอากาศก็เย็นอยู่ครับ แต่ว่าเห็ดจักสิออกบ่ออกดอก ลุ้นไปนำกันเลยครับบัดเนี่ย มาเบิ่งเห็ดรอบเช้าของเฮาเลยครับ เป็นเห็ดก่อครับ โอ้ ดอกบักใหญ่เลย บานก็บานงามอยู่ครับ ดอกนี่คือล้มอยู่สิ เอาได้บ่ล่ะ โอ้ เอาไว้เป็นเชื้อซะเนาะครับเนาะ นี่ครับ ดอกน้อย ปลูกไว้นี่แหละ เอาไว้นี่แหละ ผึ้งแดงทหารอีกครับ อ๋อ เบิ่งเห็ดผึ้งแดงหมู่นี่ครับ ผึ้งแดงทหาร หมู่นี่ใหญ่เติบอยู่ครับ ดอกน้อยก็มี โอ้ ดอกนี่ไหม เอาได้บ่เนี่ย ได้อยู่ ท้องเหลือง อุ้ยหุย อย่างงามเลยครับ เดี๋ยว มันเห็นอยู่นี่สองดอกแล้ว แม่นบ่ โอ้ เข้ามาในมืดแท้ ดอกหนึ่ง นี่ครับ ความหมานมื้อนี้ ได้เห็ดแดง ได้เห็ดผึ้งแดงมาหมู่หนึ่ง หันบักใหญ่เลย เน่าครับ เอาบ่ได้ ถืกฝน เฮ็ดเป็นเชื้อไว้นี่ละ ช่วงนี้ยังเก็บเห็ดผึ้งแดงอยู่ครับ เน่าครับ เบิ่ง บ่ เอ้า ผึ้งเอียงเนี่ย ผึ้งขาลายครับ ผึ้งขาลายก็มาปนอยู่นำเขา โอ้ย เหยียบมันเหยียบ หัวขาดซ้ำ เห็ดผึ้งเขาก่ำครับ ผึ้งกาแฟครับ ครับ ดอกน้อย ว้าว เห็ดโอ่งนกครับ หรือว่าเห็ดนาแลล่ะครับนะ เห็ดก่อครับ เห็ดละโงกครับ บานหนึ่ง ป๊าด เห็ดก่อดอกนี้เอาได้บ่ล่ะเนี่ย โอ้ เอาไว้เป็นเชื้อซะเนาะครับเนาะ <laughs> มาเบิ่งผลงานการเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้ครับ นี่ครับ ผลงานสำหรับเลาะโคกของเฮาสำหรับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ช่วงแรกๆเฮาหมานเฮาก็ได้เป็นเห็ดก่อแดงใหญ่นี่ครับ นี่เห็ดก่อแดงใหญ่เด้อครับเนี่ย นี่ครับ ดอกใหญ่ๆบานๆ แกงนี่หวานจ้อยๆเด้อครับ นี่เห็ดก่อนี่เนาะ นี่ครับ เป็นเห็ดที่แกงแซ่บอีกชนิดหนึ่งแหละครับ แล้วก็มาได้เห็ดเผิ้งทหารครับ นี่เห็ดเผิ้งทหาร นี่ครับ เห็ดเผิ้งทหารก็มีทั้งตูมทั้งบานครับ นี่มีดอกงามๆอยู่ครับเนี่ย ท้องเหลืองหุ้ยๆครับเนี่ย นี่ก็เป็นเห็ดเผิ้งแดงหินอีกครับนี่ นี่เห็ดเผิ้งแดงหินเนาะ ก็มีหลายท่านสอบถามเข้ามาเนาะครับเนาะ ว่าเห็ดเผิ้งแดงทหารนี่เขาเป็นรสชาติแบบใดสำหรับเห็ดเผิ้งแดงเนาะ เห็ดเผิ้งแดงนี่ก็เวลาเฮาหย่ำ เวลาแกงแล้วเคี้ยวก็จะเป็นกรุบกรุบกรุบ เป็นลื่นๆจักหน่อยครับ อื่นลื่นๆลื่นๆลงคอดีๆครับเนี่ย หวานออกหวานๆนิดๆครับเนี่ย แกงแซ่บแล้วครับเนี่ย เป็นที่นิยมกินอีกชนิดหนึ่งเนาะครับเนาะ ถือว่าเป็นเห็ดที่แกงแซ่บครับเนี่ย แล้วก็ได้เห็ดเผิ้งรวมครับ เห็ดเผิ้งนกยูงแน่ เห็ดเผิ้งไข่แน่ เห็ดเผิ้งขาลายแน่ แล้วก็เป็นพวกเห็ดเผิ้งกาแฟ เห็ดเผิ้งถ่านแน่ล่ะครับ นิดๆหน่อยๆเนาะ ส่วนหลายก็เป็นเห็ดเผิ้งแดงทหาร แล้วก็เห็ดก่อแดงใหญ่นี่แหละครับ สำหรับมื้อนี้เนาะ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีความหมายมาฝากพี่น้องเฮาส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชม ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ที่คอยเป็นกำลังใจให้ตลอดมา พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ